ทุกคนรู้ไหมคะว่าบ้านของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมดสองหลังนะคะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมคะว่ามันมีบ้านแล้วก็มีเกาะอยู่จริงๆด้วยนะคะเฮ้ย
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผมสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมเย้สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะคะปอก็มีความลับจะมาบอกอีกแล้วค่ะเออความลับในวันนี้นะคะคือทุกคนรู้ไหมคะว่าบ้านของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมดสองหลังนะคะทุกคนอันนี้คือเป็นบ้านของเราถูกไหมแต่ว่ามันยังมีอีกหลังนึงค่ะซึ่งหลังนี้เนี่ยไม่มีใครรู้เลยค่ะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะปอจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันค่ะว่าเฮ้ยบ้านหลังที่สองเราเนี่ยมันมีจริงๆหรือเออบอกเลยว่าบ้านหลังที่สองของเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในแผนที่นะคะเฮ้ยเอ๊ะแล้วมันอยู่ไหนคะพี่ปอจริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังที่สองเนี่ยมันซ่อนอยู่ในทะเลค่ะ อยู่ในทะเลเหรอคะใช่แล้วจ้าทุกคนคือบ้านหลังนี้นะคะมันจะอยู่ตรงเกาะกลางค่ะเป็นเกาะล้างนะคะทุกคนแล้วก็ภายในบ้านนะคะจะเหมือนกับของเราหมดเลยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในบ้านนั้นเนี่ยมีคนอยู่หรือเปล่าสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะเราก็จะพารุ่นพี่ไปด้วยนะคะทุกคนแต่ก่อนอื่นนะคะปอน่ะขอพาน้องแมวเนี่ยเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะจ๊ะโอเคค่ะน้องแมวเดี๋ยวหมามีเรียกกลับมานะคะลูกหนูอยู่นี่นะคะปรึบแล้วก็ที่สำคัญนะคะบ้านหลังนี้นะคะคือไม่เคยมีใครรู้มาก่อนเลยนะคะว่ามันมีอยู่จริงๆด้วยนะคะอุ้ยแอบตื่นเต้นนะเนี่ยเอาละค่ะไปค่ะทุกคนค่ะเราก็จะพารุ่นพี่ไปด้วยนะคะรุ่นพี่คะเดี๋ยววันนี้นะคะฉันเนี่ยจะพารุ่นพี่เนี่ยไปเที่ยวบ้านหลังที่สองของฉันกันค่ะตื่นเต้นจังเลยนะคะรุ่นพี่เอาล่ะเอิมเดี๋ยวปอเนี่ยจะว้าไปดีหรือว่าจะขับรถไปดีนะทุกคนเอาไงดีเนาะเดี๋ยวปอลองขับรถไปดีกว่านะคะทุกคนไปค่ะจะบอกว่าที่นี่นะคะก็ค่อนข้างไกลเลยนะคะคือแบบไกลมากๆด้วยนะคะกำลังคิดอยู่ว่าหรือว่าปอเนี่ยจะว้าไปเลยดีไหมเพื่อความรวดเร็วของเรานะคะทุกคนเออเฮ้ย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 เบรกเบรกเบรกอ๋อ ปอเบรกไม่ทันนะ ปอเบรกไม่ทัน โอ้ย โอ้ย ทุกคน พอกันที ปอเนี่ยไม่เคยขับรถได้เรื่องเลยนะคะคือแบบห่วยแตกเหลือเกินจริงๆโอ้ยให้ตายเถอะรุ่นพี่ฉันขอโทษนะคะ <laughs> แล้วคือเป็นรถที่แม่เนี่ยซื้อให้เราด้วยนะคะแล้วคือเราเนี่ยขับซะพังหมดเลยอะ โอ้โห ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะรุ่นพี่ฉันนี่มันซวยจริงๆเลยเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเกม จี ที เอ หรือว่าเกมไหนๆนะคะปอเนี่ยก็ไม่เคยขับรถได้เรื่องเลยนะทุกคนเอางี้แล้วกันรุ่นพี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะวับไปเลยแล้วกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะทุกคนเออไปค่ะแล้วเราก็วาร์ปมาที่นี่นะคะทุกคนนี่เลยค่ะมันคือเอิ่มร้านอาหารเนาะแล้วคือบอกเลยว่าแถวนี้นะคะมีเรื่องลึกลับเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะไว้ปอเนี่ยจะมาทำคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันแล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยปอขอพาเพื่อนๆนะคะไปบ้านหลังที่สองของเราก่อนแล้วกันเนาะเออรุ่นพี่คะไปค่ะตามมาเลยค่ะคือขี้เกียจอุ้มแล้วค่ะเออตัวก็หนักเนาะเอ่อกำลังคิดอยู่ว่าเราจะว่ายน้ำไปหรือว่าจะบินไปนะคะแต่ว่าเพื่อให้เป็นการสมจริงเนาะเราจะว่ายน้ำไปแล้วกันเนาะ <laughs> เอาล่ะรุ่นพี่ว่ายน้ำไปโอ้โห กว่าจะถึงเนี่ยทุกคนค่ะปอว่านะฟ้าเนี่ยจะต้องมืดแล้วแน่ๆเลยอะเพราะว่าเกาะเนี่ยมันอยู่ตรงจุดกลางทะเลเลยนะคะคือก็ค่อนข้างไกลเลยนะคะทุกคนโอ้ my god แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อความสมจริงนะจ๊ะรุ่นพี่ตามมาเลยนะคะอาจจะไกลหน่อยนะคะแต่ว่าก็คุ้มค่าอยู่เลยค่ะเออหวังว่าเราเนี่ยจะไม่เจอตัวอะไรในน้ำนะ โอ้ยจะถึงชาติไหนก็ไม่รู้นะคะรุ่นพี่บอมแบมบอมแบมบอมแบมอุ้ยทุกคนนี่คือเราก็ว่ายน้ำมาสักพักแล้วนะคะแล้วก็ดูดิฉันว่ายน้ำมาจนแบบว่าฟ้ามืดแล้วว่ายังไม่ถึงเลยนะคะเนี่ยทำไมบ้านหลังที่สองของเรานะคะถึงได้อยู่ไกลขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะไม่เห็นมีอะไรเลยอะหรือว่าคำล่ำลือเนี่ยมันจะไม่มีหรือเปล่าเนี่ยทุกคนไปค่ะคือตอนนี้นะคะปอเนี่ยจะไม่ว่ายน้ำไปแล้วนะคะ เฮ้ย ทุกคน เห็นอะไรนั่นไหมคะว่ามันมีบ้านแล้วก็มีเกาะอยู่จริงๆด้วยนะคะเฮ้ย คือจะบอกว่าเวลาที่ปอมาเนี่ยคือเป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะ เฮ้ย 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 เดี๋ยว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 เป็นบ้านที่เหมือนกับบ้านของเราหลังแรกเลยนะ ดูสิ คือโครงสร้างเนี่ยเหมือนหมดเลยค่ะ เฮ้ย แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือมันน่ากลัวตรงที่ว่ามันมืดแล้วก็ข้างๆบ้านเนี่ยก็คือมีศาลด้วยนะคะอุ้ยแอบน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน และนี่แหละค่ะ มันคือบ้านหลังที่สองของเราค่ะ ซึ่งเราเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลยนะคะ คือแบบเหมือนทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ ดูสิ ทางเข้าบ้านก็เหมือนประตูก็เหมือนนะอู้ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยโคตรเหมือนเลยอุ้ย ที่รัก นี่ฉันมีบ้านหลังที่สองตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องน้ำนะคะ คือแบบเหมือนหมดเลยอะ เอาล่ะไหนขอดูห้องนอนหน่อยสิคะ เออห้องนอนของฉันเหรอ ไปดูกันค่ะทุกคนพรึม ห้องนอนก็เหมือนกับของเราเลยนะ เตียงนอนก็เหมือน แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เฮ้ย มีตู้ แล้วก็เปิดได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีทีวีด้วยนะจ๊ะทุกคน เอิมปึ๊บ อุ้ย เรานั่งดูทีวีได้ด้วยนะคะ สุดยอดไปเลยอะเฮ้ย โคตรเหมือนน่ะ เฮ้ย แล้วก็อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นห้องน้ำแน่นอนเลยค่ะอู้เป็นไง เป็นไง คือแบบโคตรเหมือนเลยอะด้านในนะคะก็จะมีฝักบัวอาบน้ำด้วยนะคะ ดูสิ จึ๊บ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 อาบน้ำกันดีกว่า หูยทุกคน ปอว่านะคะ แบบนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยต้องลองมาแล้วล่ะค่ะ เออ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องนอนของแม่เราค่ะ อุ้ยเหมือนมากอะ อ่ะ กดนอนได้ด้วยนะคะ อุ้ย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 แล้วก็หน้าต่างเป็นสีแดงเหรอ หน้าต่างเป็นสีแดงหรือเปล่า เออ ปอจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าบรรยากาศในบ้านคือแบบมีความแบบน่ากลัวน่ากลัวอยู่หน่อยๆนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ ไปดู เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ใช่หรอ มีคนตายในบ้านด้วยหรอ เฮ้ย บ้านะ บ้านะ เหมือนปอเนี่ยจะเคยเห็นผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ เขาเนี่ยเหมือนจะเป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนของซากุระเลยนะคะ ที่ใส่ชุดเดรสสีเหลืองอะ่ะ เนี่ยคือคนนี้เลยนะคะทุกคน ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิว่ามันใช่คนหรือผีหรือเปล่านะคะ ไหนดูสิ อุ้ยสภาพเนี่ยคือแบบว่ากำลังนอนอย่างเงี้ยบนเก้าอี้อ่ะแล้วก็แบบมีน้ำตาออกมาด้วยนะคะแล้วก็เป็นน้ำตาสีแดงด้วยอ่ะ อย่าบอกนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของคุณครูคนนี้แล้วเขาก็แบบว่ามาตายที่นี่หรือเปล่าเพราะว่าเราเนี่ยไปโรงเรียนนะคะก็แบบว่าไม่ค่อยเห็นคุณครูคนนี้มาโรงเรียนเนี่ยหลายวันแล้วนะคะและนี่นะคะและนี่นะคะก็น่าจะเป็นคำตอบที่ว่าคุณครูเขาหายไปไหนที่แท้เขามาตายอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะคุณแม่คะนี่มันไม่จริงใช่ไหมคะที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีคนตายนะคะคุณแม่ เอิมโมยจังฉันว่านะก็คงเป็นเรื่องจริงแหละ โถทั้งคุณครู ก็ว่าอยู่ว่าคุณครูน่ะหายไปไหนนะคะที่ไหนได้เนี่ยเขามาอยู่ที่นี่นี่เองนะคะแล้วก็เหมือนว่าไม่มีใครพบศพเขาเลยนะคะเราคงต้องไปแจ้งตำรวจแล้วล่ะค่ะว่ามีคนตายในบ้านหลังนี้นะคะบอกเลยว่าฉันเนี่ยคงไม่ได้มาอยู่ที่นี่แน่นอนนะคะเพราะว่าใครจะไปอยู่ล่ะคะมีคนตายนี่นาให้ตายเถอะค่ะรุ่นพี่ฉันว่านะคะเราเนี่ยรีบไปแจ้งความดีกว่าค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีคุณครูเนี่ยมาตายอยู่นะคะปึ๊บโอเคค่ะอันนี้คือเราก็วาร์ปมาที่สอนอนะคะคุณตำรวจคะมีคนตายค่ะคือหนูอะค่ะไปเจอคุณครูนะคะนั่งตายอยู่ในบ้านค่ะ <laughs> ช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหมคะฮึจริงหรือแล้วที่ไหนล่ะอ๋อคือบ้านเนี่ยมันอยู่ตรงเกาะทะเลเลยค่ะถ้าเกิดว่าจะไปเนี่ยคุณตำรวจต้องนั่งเรือไปนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ <laughs> รุ่นพี่คะไปค่ะฉันรับไม่ได้นะคะที่คุณครูเนี่ยตายนะคะซึ่งน่าเศร้าจริงๆเลยนะคะทุกคนและเราก็มาแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าโคตรช็อกเลยนะช็อกทั้งเจอบ้านหลังที่สองบนเกาะกลางทะเลแล้วก็ช็อกตรงที่เราเนี่ยพบศพคุณครูเสียชีวิตอยู่ในบ้านด้วยนะคะอุ้ยมันแบบมันพีก้าทุกคนเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสยองขวัญเหมือนกันนะคะทุกคนเอาละค่ะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน